เออ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีวัตถุมงคล สีผึ้งโคตรขุนแผนนะครับ
บ่ไปแหละ
มา ให้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้
เออเออ
สีผึ้งโคตรขุนแผนหลวงปู่อุดมทรัพย์ครับ นะครับ ใช้ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ เจรจาค้าขายได้หมดนะครับ สายนี้ มวลสารข้างในผสมมวลสารของ หลวงปู่มุนและเกจิยุคเก่าๆนะครับ และมวลสารของหลวงปู่อุดมทรัพย์ที่ท่านหามาเองนะครับ ผสมอยู่ในนี้นะครับ ถ้าใครจีบยากจีบเย็นแล้วจีบไม่ติดสักทีนะ เอาสีผึ้งนี้ สีปากไม่ก็ป้ายเลยนะครับผม รับรองครับ แรงอย่างกับน้ำมันพายครับผม แต่ว่าเป็นสีผึ้งสายขาวพุทธคุณนะครับ ไม่มีมวลสารของ ผีพายนะครับ ครับ ใครที่ อืม ใครที่ว่าเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าใช้แล้วจะ มีสาวมาติดเยอะครับ ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงนี้ ใช้แล้วก็จะมีหนุ่มๆมาตามติดนะครับ หรือใครที่แบบมีหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวตัวละแปดบาทก็จะได้แฟนกับเขานะครับ ใช้สีผึ้งนี้เข้าไปรับรองไม่ไม่ผิดหวังครับผม ครับ นี่ก็เป็นเนื้อข้างในนะครับ ส่วนด้านหน้าตลับก็จะเป็นรูป รูปขุนแผนนะครับ นี่ครับ รูปขุนแผน แล้วก็มีสาวสองคนแล้วก็รูป เอาอวัยวะเพศอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ ราคาหลัก ราคาหลักร้อยครับ พุทธคุณหลักล้าน ลูกค้าที่เอาไปใช้นะครับ ทักมาบอกว่า พี่ครับใน สีผึ้งนี้มีมวลสารของผีพายหรือเปล่าครับ ทำไมมันแรงจังใช้ ครั้งแรกแล้วสาวมาติดเลยครับผม สาวที่แอบชอบมันเดินเข้ามาคุยด้วย แล้วก็ คุยกันประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ จนได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ เขามารีวิวให้ฟังโอ้แรง แรงมากเลยครับผม แล้วก็พี่เขาก็ได้แฟนเป็นตัวเป็นตนไปนะครับ อยู่ด้วยกันจนถึงทุกทุกวันนี้พี่เขาก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณผมมากครับ แล้วก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เผื่อใครที่แบบแอบชอบใครแล้วไม่สมหวังสักที การค้าการขายก็ลูกค้าไม่ค่อยมีเงียบเหงาสนิทก็ไปเจรจาตกลงพูดคุยอะไรคนก็ไม่ค่อย เอออด้วยนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ครับ วันนี้ก็ มีมาแนะนำประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ สนใจสอบถามพูดคุยได้นะครับผม วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่ สีปากแล้วก็ท่องคาถากำกับก็แค่นั้นนะครับ วันหน้ามีอะไรดีๆจะมาแนะนำใหม่ก็ รอติดตามไว้นะครับผม วันนี้ก็ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ